ชาแล้วใช่ไหมคะ โอเค บวมอยู่นะคะเนี่ย
เป็นหนอง
ใช่ บวมเป่งเป็นหนองมาเลย เป็นหนองมานานหรือยังจ๊ะ
นานแล้ว
นานแล้ว อ่ะ ไม่เจ็บแล้วล่ะ โอเคช่างตัดเลยนะคะ ขออนุญาตตัดตรงที่หนองมันกินหน่อยนะคะ เพราะว่ากินมาเกือบครึ่งเล็บแล้วอะค่ะ ช่างค่อยๆตัดให้อยู่นะจ๊ะ นิดเดียวจ้ะ ครึ่งทางแล้วค่ะ อีก 20% เสร็จค่ะ 10% เสร็จค่ะ ทึบ นิดหนึ่งนะคะ หืม เจ็บไหมจ๊ะ
ตอนนี้ไม่เจ็บแล้ว
ไม่เจ็บแล้ว เดี๋ยวเหลือเอาออกก็เสร็จแล้วค่ะ ขอดูหน่อยนะ นิดหนึ่งนะคะ ทานข้าวมาหรือยังคะ ทานข้าวมาหรือยังจ๊ะ ทานแล้ว โล่งไหมคะ โล่งเลยใช่ไหมคะ รู้ว่า อ๋อ โล่งแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยววัดให้ดูนะคะ อ่ะ เสร็จแล้วจ้ะ มาดูได้จ้ะ อันนี้ให้ดูแล้วจ้ะ เดี๋ยวเช็ดให้ก่อนนะ เก่งมากๆเลยค่ะ อันนี้คือที่อยู่ข้างในค่ะ มันเป็นแง่งด้วยนะคะ มีง่ามที่ทิ่มข้างนอกด้วย อ่ะ เดี๋ยววัดให้ดูนะคะ ว่าเขาอยู่แบบไหน ดูสิคะ ลึกไหมคะ <laughs> โล่งแล้วใช่ไหมจ๊ะ ตัดออกปุ๊บโล่งเลย โอเค เดี๋ยวไปดูคลิปของตัวเองนะ